เม่นแคระมีกี่สี
เม่นแคระมีหลากหลายสีเลยค่ะ เช่น สีน้ำตาล สีขาว สีดำ แล้วก็มีสีแบบผสมผสานอีกเยอะเลย ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์แล้วก็การผสมพันธุ์ของแต่ละตัวทำให้มีความน่ารักและมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปเลยล่ะ
เนี่ยฉันมีเม่นแคระอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าไม้จิ้มฟันน่ะเขามีสีชินนามอน
น่ารักมากเลย ไม้จิ้มฟันคงน่ารักและมีเสน่ห์มากแน่ๆ
อยากรู้ว่าเม่นแคระมีทั้งหมดกี่สีในประเทศไทย มีการ search หาเจอกี่โมง
Two thousand years later.
งั้นไม่ต้องก็ได้นะ
อย่าลืมไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์แบรนด์เลียหนามกันด้วยนะ
มีทั้งอาหารเม่นแคระโฟมอาบน้ำและสเปรย์ทำความสะอาดบ้านเลยนะ